วันนี้เรามีลุ้นพี่มาล้วงสีให้แทง มา
เลียนเลียน
รุ่นพี่ติจ้าว่าแม่นลุ้นพี่
มันบ่แม่นอัน
มีมาไผสิได้สีไผมา
ยเลียนไม่ได้เป่าค่ะ
ที่
ล้วงเลยค่ะ
ล้วงเลยค่ะ
ลุ้น
พี่น่ะลุ้นพี่น่ะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
จิ้ม
เอาไหมค่ะที่เอาโอเคสีแรก
ว้ายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แปร ได้คุณแปรได้
มา ต่อเลยค่ะ ลุ้นพี่นะคะ ลุ้นพี่ว้า
ได้แล้วสีชมพูของฉัน จ้าตึงตึง
โอ้ย เอาขอสีเขียวค่ะลุ้นพี่
ขอชมพูนะคะว้ายชมพูอ้าชมพูนะจ๊ะ
เข้ามาเพื่อชมพูเหรอคะ
ตึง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  ว้าย ชมพูโอ้ยชมพูหอย ตึงตึง
ตึงเล่งเล่บาทตึงเอาให้ตึงน้ำแน่ค่ะนาน
ได้ตึงแล้ว
วันนี้ลุ้นพี่จะมา
ลุ้นสีให้เรา ว้ายตึงตึงตึงอะตึง
วันนี้ลุ้นพี่จะมาล่วง หยัง
หลวงสีว้ายอีแล้ว
ตายแล้ววันนี้ลุ้นพี่จะมาล้วงสีชมพูเหรอคะใครอยู่ค่ะ
ได้แล้ว
มา ตึงตะลึงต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 ึงละตะลึงตึงเออตึงตึงละตะลึงตึงเออไปน้ำแน่เด้อลุ้นพี่เอ้ย อ้าว บ่ได้มาโดนเด้อโอ้
ได้แล้วสีชมพู
โอ้ย
ตึงตึง
อัน รุ่นน้องกะย่านอยู่เด้อโอ้ใครอยู่รุ่นน้องย่านรุ่นพี่ทั้งนั้นเสียบมาทั้งนี้อยู่เดี๋ยวนี้ขอเขียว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 
ว้ายสีชมพูของฉัน ตึง
โอ้ย
ว้ายชมพูอีกแล้ว
ป้า ลุ้นพี่ทำไมได้แต่สี
รุ่นพี่จับให้ดีดีดอกโจกให้ดีดีดอก
โอ้ลุ้นพี่จกให้ดีๆกับล่วงให้ดีดีค่ะ
ว้ายอีกแล้ว โอ้ ตึงตึง
โอ้ ลุ้นพี่ ขยับเข้ามาอีกค่ะ
รุ่นพี่จกให้
โอ้ ยังดีเอ้าไล่ไปไล่มาลุ้นพี่ค่ะเดี๋ยวนี้
จกหน่อยเขียวเขียวอีกแล้ว
ลุ้นพี่ค่ะเดี๋ยวนี้2-2แล้วนะคะลุ้นพี่ล้วงแทงล้วงแทง
ว้ายว้ายว้ายตึงตึง ตึงตึง
เอาล้วงจกล้วงจกล้วงแทง มาไล่มาแล้วค่ะลุ้นพี่ค่ะ คนละ1 ตึงต่อ1ไปว่าขอสู้สิ โอ้ยขอบคุณค่ะลุ้นพี่ค่ะรอลุ้นรางวัลค่ะ ตึง ตึงตึงตึงตึ เออ
โอ้
ลุ้นพี่ขาลุ้นรางวัลแล้วนะคะ
คุณพี่จกไม่ได้เลย
สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
สีชมพู
นะคะอย่าเพิ่งจกค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นค่ะสีฟ้าเดี๋ยวให้
โอเคค่ะเอา
จิ้มก่อนให้แปรจิ้มก่อนจ้
ยายแปร ให้ยายแปรจิ้มรางวัลก่อน
เอา
า
ค่ะ
นะคะ
จิ้ม
โอ
เย้
้
เท่าไหร่คะ
50 ค่ะ
50 บาทค่ะ ต่อเลยค่ะ ชมพูค่ะ
ว้ายได้เยอะ ลูกสุดท้าย
เออโอ้ย
ตึง
ต่อนะคะยังค่ะ
ยังค่ะยัง
ต่อเลยค่ะ
ต่อไปต่อไปยาวไป
ว้าย
เดี๋ยวลุงวิวรอก่อนนะคะอย่ามาอย่าไปจิ้มจับสีก่อนค่ะ
โอ้ยจับสีก่อนดิจ้า
ยายแปร เอาขึ้นมาข้างบน
ส้มแดง
แดงค่ะส้มแดง
แดง
ว้าย500แตก
ว้าย อีกแล้วถึงนั่น
จับมือรุ่นพี่หน่อยค่ะจับมือรุ่นพี่หน่อย
ว้ายโอ้ยรุ่นพี่จับให้ดวงดี
จับมือรุ่นพี่หน่อยสิโอ้
จับ
ย
จับโอ้ยดีขอบคุณค่ะรุ่นพี่ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะที่จับให้รุ่นน้อง
พอลุงวิวจบต่อค่ะ
โอ้ยลุ้นพี่คะล้วงต่อค่ะ
เดี๋ยวนะคะลุงวิวเอาล้วงเลยค่ะเอาขึ้นมาข้างบนหน่อยค่ะ
ล่วงก่อนล่วงก่อนจ้ะ
โอ้เหลืองค่ะ
เหลืองจ้า
อาจิ้มเลยค่ะ
จิ้มก่อนนะคะเหลืองค่ะ
ใส่จ้า ใส่ นะ
นี่โอ้
กินใจร้ายนะกินเสีย สีไหนคะ
สีเหลืองค่ะ
ว้าว
โอ
เท่าไหร่คะว้าย
้
จงอีกค่ะ
ลอยอีกแล้วตึงตึง
ล้วงอีกค่ะรุ่นพี่ค่ะล้วงค่ะทางนี้จะแทงค่ะ
รุ่นพี่ล้วงอีกค่ะ เขียวค่ะ ล้วงค่ะ
จกเลยเธอ
จับเลยเธอแม่นแล้วเพิ่นได้500แล้ว
จกเลยจ้า
ส้มคำ
สีส้มค่ะ
เอาลงเลยค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ
100ค่ะ
100 บาทอาลูกสุดท้ายใครจะได้รางวัล
ยาวไปยาวไป
ยาวไป
ตึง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 ฮึบตึงตึงตึง
ลูกสุดท้ายจะได้
จิ้มเลยค่ะจิ้มเลย
ดื้อหนึ่งแล้วตั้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 งที่ชมพูจ้า
จิ้มเลยค่ะ
ฟังเสียงแตงแตงแตง
จึง จึง
โอ้ หมดแล้ว
โอ้ ยรางวัลดีตึงตึงตึงขอบคุณนะคะรุ่นพี่ที่เจ้าให้รุ่นน้องโอ้ยดีจังขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆดีใจดีใจเลย
ขอบคุณรุ่นพี่นะคะ ล้วง
ดีใจ